ครับ มื้อนี้ก็มาฝึกเฮ็ดน้ำจุลินทรีย์ไว้ใช้เองครับ เฮ็ดง่ายๆ สไตล์เซียงจ่อย สไตล์ตาจ่อย เฮ็ดได้ขวดใหญ่ขวดหนึ่ง ขวดน้อยห้าขวดครับ ก็บ่เฮ็ดยากครับ มีไข่ไก่หน่วยหนึ่ง มาตีใส่ถ้วย แล้วก็ตามด้วยผงชูรส ผงชูรสยี่ห้อหยังก็ได้ครับ 1 ช้อนโต๊ะ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำปลาบ้านเฮานี่นะครับ ยี่ห้อใดก็ได้ครับ 1 ช้อนโต๊ะคือกันครับ เทไปใส่ถ้วยแล้วก็คน คน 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 ตี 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 ให้มันเข้ากันครับ กะขวดน้อย พอเข้ากันดีแล้วก็เอาน้ำบาดาลก็ได้ น้ำฝนก็ได้ น้ำคลองแบบนี้ก็ได้ครับ เอามาใส่แล้วก็ให้มันเหลืออยู่ประมาณฝ่ามือ นี่ครับ ทำนี่ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาไข่ ผงชูรส น้ำปลาที่ตีไว้ก็ใส่ 1 ช้อนโต๊ะครับ มาใส่นี่ครับ ใส่อย่างละ 1 ช้อนโต๊ะแล้วก็เขย่าครับ ถิ่มไว้เช้าแลงเขย่าครับ ถ้าบ่มีเวลาก็มื้อแลงเทื่อหนึ่งครับ ตอนเขย่าก็ต้องเปิดขวด เปิดฝาขวดนำเด้อครับเด้อ นะครับ ส่วนขวดใหญ่ก็ได้ใส่ประมาณช้อนครึ่งครับ บ่มีสูตรตายตัวครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ เฮ็ดลองใส่เบิ่งครับ เฮ็ดจุลินทรีย์ไว้ใช้เองครับผม